อ๋อกระทุ้งเออกระทุ้งได้จังหวะสุดท้ายที่มันกางปีกออกใช่ไหมพี่จำได้
กระทุ้ง
ไอ้จังหวะก่อนมันบินน่ะมันกางปีกนั่นโดนนะโดนที่ปีกมัน
อืมโดน
อ่ะ skip skip skip
โดน damage เต็มอยู่
แต่ถ้ามันไปอยู่ขวาสุดไม่โดนนะต้องให้มันอยู่กลางๆ
อืม
เฮ้ยใคร
skip ไหมหรือไม่ skip
ใครจะไม่จะคิด
skip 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 รอบแรกอันนี้ไปแล้วไงรอบแรก เราเรียบร้อยไปละ โอ้ย ใส่เอียร์ปลั๊กเหรอพี่ตั้ม
อืมใช่
ใช่
ไปทีแม่งก็ไปสักไกลเลย
นี่ก้อนหินอยู่ข้างหน้าเร็วเร็วนี่ คือโล
โอ้โห
โลโย
นะ
โล
แป๊บนึงแป๊บนึง
มา ล่อมาล่อตูดมาล่อตูดมานี่
โอ้เร็ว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 นี่นี่นี่ แล้วมันจะพ่นอ้วกมาแทน
โอ้ยเดี๋ยวดิไอ้หนูไอ้หนู
ถึงปะวะ
เลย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 
เหมือนเลย
อ่า
เลย
ใครถึง <laughs> เช็คก่อนเลย
อ่
ใคร
ไม่ใช่พี่
า
ใครมังเป็นคงทำ
เอาท่า
แต่กู
ได้กูฆ่าตัว
เฮ้ยกินฮิวให้พี่หน่อยดิ
กินแล้วแหละ กูเห็นท่าแล้ว กูเห็นท่าแล้วกูจำได้เลยเฮียถ้าแม่งวิ่งมาอย่างเงี้ยมันจะวิ่งเลย
ไม่วิ่งวิ่งแล้ววิ่งเลยพี่จำได้เหมือนกันไม่วิ่งเลย
เออ ถ้าวิ่งแล้วปุ๊บมันเลยทันทีอ่ะ ไอตัวเฮียนี้ได้ ถ้าไม่นิ่งจริงๆแม่งตีหินไม่ได้
มันจะวิ่งประมาณ3จังหวะใช่ไหมกระโดด 3จังหวะ
เฮ้ย เอา แบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ตาย
What the fuck
อุ้ย
กดกันนะแม่งไม่กันให้กูไอ้เวน
แล้ว แล้ว
เด้มาเด้
ปับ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  ลดไหมวะ ไวดิ รถไวทันใจ ใส่ใจคุณภาพ
อ๋อมันมีอีกขาด้วย ก็นึกว่าลงแค่ขาเดียว
โอ้ เฮือไม่ใช่กูคนเดียวสินะที่โดนเมื่อกี้เนี่ย
อย่าลืมกดคอมโบท่าไม้ตายตามโลด้วยจะได้แรง
เมื่อกี้กั้นโลกด้านแน่เลยไอ้นี่แหละนั่นไง
โอ้ ขามึงก็ใหญ่แล้วทำไมกูฟันมืด เออ เอาเกียร์อะไรดิเกียร์น้อย
ปีกมันก็ใหญ่แล้วทำไมกูฟันมืดวะ
เออทำไมฟันมืดวะตอนแรก ตีเดี๋ยว ไม่ทันละ ว่าแล้วตลอด กูว่าแล้ว น้องกูอะกับกูอะ
โอ้ย
ไม่ทัน
เอาอีกแล้วไอ้ท่านี้อีกแล้วมันต้อง
ได้
perfect guard เว้ย ถ้าไม่มีการ์ดอะ
กันมาเอ๊ะ
ถ้าไม่มีการ์ดกันได้นะแต่ต้อง perfect guard <laughs>
ของพี่มีทั้งการ์ดทั้งการ์ดอัพอะตอนเนี้ย
ซึ่งจะทำได้หมดก็ซึ่งจะทำได้หมดหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทิมลงเออ
ไม่ได้
โดดทิมลง แป๊ะแป๊ะ
ว่าไงจ๊ะ อ๋อไอ้ลุงจะรับให้โอเค ไอ้สัตว์เอ้ยไม่โดน ไอ้เหี้ยมันหันหน้าหนี <laughs> ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
ทำไมมันชอบหันหน้าหนี
มันตีไม่เข้า
ทำไมชอบเอาหูหนี
โอ้ย โอ้ย
เออเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ย
<laughs> เกือบแล้วมึง
มันดาบนี่มันดาบโอ้เป็นเก้าแล้วเว้ยอะไรวะ โอ้
โอ้ยมันชอบไปไกลๆอ่ะ
ยัง
หัวไม่ได้
ยัง
มาใกล้ๆดีวะ
ฮึบ ไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งเอาขาหนีอีก
ต้นบีม
เป่งเป่ง
ขอเล็บไปไหม ขอเล็บหน่อย ไอ้ <laughs> กูโดนแดกแทนไอ้เวร
ตัว
ขึ้นตัวขึ้นตัว
โอ้ยโดนเอ้ย 2,000
โอ้ย 2,000
ได้
6,000เอ้ยเอา8,000ที่8,000ไม่โดนเลยด้วยเดี๋ยว6,000ไว้
เขา
ไหมเนี่ยโอ้
โดน
เล่นมอนฮันไหมเพื่อน
โดน เล่นแบบไม่ได้ ไอ้ยาแบบไม่ได้เอาคอมมาเล่น
ล้อเล่นนะคนเต็มไปแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ยกคอม มันไม่ได้ยกคอมมาเล่นที่ญี่ปุ่นนะเว้ย คุณ
ตัดเล็บหน่อยไหม
โดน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 
สปาเล็บหน่อยไหมก็มาซิออส
โดนโดน ควร เต็ม
เออเดี๋ยวชิบหายละมันเล็งมันหันหน้าพี่กูอ่ะ
เหี้ยอะไรโดนหอน
ไอ้เวร
โดนหอนใส่
นึกว่าจะทำอะไรแม่งเห่าใส่กูเฉย
โดนหอน เอาละ เป๋า
เอ้าอะไรวะ ดูไม่รู้เรื่องเลย
หาง
โชคดีโชคดีกันทัน
ทัน
เมื่อกี้ปั่นก็กันทันใช่ไหมเห็นอยู่
เอ้า
ก็ผมบอกอยู่หาง
โดนกูเหรอ โดนกูหรอกเหรอ
ทำไม คุณหัวเควสดู ยุ่งยากชีวิตจัง
ดูตัวเฮียนี่ไม่ดูไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าสังเกตดีจะมีสองคนที่มันดับแจ๊ะหน้ามัน
ล้ม เออมีสองคนนะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอยู่
เออและอีกคนหนึ่งแม่งโดนตีน
โดนดังโดนอย่างเดียวเลย
อีกคนหนึ่งก็โดนตีนอย่างเดียว
โดนแบบ
อีกคนนึงโดนตีอย่างเดียวเลยใช่ปะ
อีกคนหนึ่งแม่งก็ อีกคนหนึ่งก็ตีเอาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ ยังไงมึงจะเอายังไง
เอ้ย เอ้ย
เออเออ โอเค มาเลย
มาแล้ว มอนหันมีกระโดดได้นี่น่าจะ
ล้ม ปึ้ง
โอ้ perfect guard ปึ๊บ ปึ๊บ
ตีหางก็ได้หางน่าจะโอเคสุด
หางระวังกวาดนะหางอะหางกับตัวกวาดเลยอะ
โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอ
โดนแล้ว
โอเค
โดนแล้ว สองจังหวะด้วยสองจังหวะด้วย
ตั้งแล้ว
จังหวะด้วย กูเรียนรู้มาแล้วเว้ยกูใส่สาระมาแล้วเว้ย
ไอสัตว์ แม่ง side step ผม
จากการแพ้ที่เมื่อกี้ที่ผมมาเล่นตามเมื่อกี้คือมาดูเจมเว้ยเจมโลกสามรู
ไอ้เหี้ยเอาหางหนีอีก
โอ้โห กูว่าทำไมมันเนี่ย
คอนเทนต์จัด
เจมโลกสามรู
โอ้
ชิต ที่แพ้
เฮ้ยลาวาลาวาเอาหนีลาวาโอเคได้อยู่
โดนลาวา โอ้ยเอาอีก
4,000
แป๊บนึง
แม่งไม่โดน
เปลี่ยนเฟส
เอ้ยขึ้นได้ละขึ้นได้ละขึ้นได้ละ
เจอ
เป็นเฟสเป็นเฟสไป
และไอ้นกกูนี่นะตอนที่กูอยากให้มันอยู่ใกล้ๆไม่เคยอยู่ใกล้กูเลย
ก้อนหิน
โอ้อยู่ไกล อ้าว
เออ เอามันไม่มีชะงักที่อะไรเหรอ
ก้อนหนึ่ง ไอ้ก้อนหนึ่งโดนไหมน่ะ
ก้อนหินโดนก้อนหินโดนแต่มันไม่ชะงักว่ะ
โดนโดนโดน
เอา
ปานฝากดึงหน่อยจากปืน
ไหนปืนอ่ะ
อ๋อปืนยังฝากบอกไว้
อะไรมันก็ตีมาที่กูตลอดเลยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ก็ damage โอหนักสุดอะ
ไม่หรอกพี่ผมตัวเรียกตีมอน
ล้มเฉยอะไรละ จอแจละ แจจอ ลากก่อนลากแผล แจ แจแจ โดน เรียกเลย แย่จัด ไม่ อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ยทำไมมันต้องแดกกูด้วยล่ะมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย เดี๋ยวก่อนอุ้ยเกือบ อย่างกับหนังไมเคิลเบย์
เออ
จ้ารู้แล้วจ้า เสียงดังนะเราอะ
โอ้
อู้ หยุดสิ มึงหยุดสิ โอ้โห
ถ้าตานี้ชนะได้นี่ จะเป็นตาแรกที่กูเอาดาบ ชนะเจเลย
กูลองทำทุกอาวุธอยู่เนี่ย แต่ประสบผลสำเร็จแค่สองอาวุธ
จัดเลยเพื่อน
คือหอกกับหอกโล่อะ คือก็ประสบผล้สำเร็จ
โอ โอ้ โอ้ no โอ้ no
เอ้ยเอ้ยยัง กระโดด
มา
เอ้า
เออ
ผมอยู่ข้างบน
หน้าที่กูแล้วไปละ
ตัวมัน
สู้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 
โดด
เฮ้ย สายแตก ฮึบ
คนดีมากครับทุกคน
โอ้โอ
ใคร
ไอ้เหี้ยแล้วปีกขวาแม่งอยู่ตรงนู้น
อืมเดี๋ยวเขาดาว
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้ท่าเหี้ยเนี่ยฮะ
อีกชั่วโมงนี่เขาดาวแล้วไป
ชาร์จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โอ
นอน
เรือเต็ม
โอ้
อืม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยกู รอดปฏิหารย์ไอ้เหี้ย นี่น่าจะสกิลของอะไรสักอย่างเด้ง ตัวอยู่ตัวเป็นสีทองเนี่ยมันสีทอง
เย้ยลุกไวจังวะ
เหี้ย
โอเครอด รอด
ทำไมมันไม่เดินมาทางนี้ไม่กระเถิบ
โอ้ย
เดินกระตุ้นไข่ ไม่กระเถิบมาทางนี้เลย แย่
เถิบเนี่ย ไม่กระเถิบเลยเว้ย
ไปโอ้
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเตรียมมันบินน่ะตรงเนี้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปั้น
อะไร ฮิวตัวเองอยู่
ไอ้เหี้ยหล่น
เอา
วันนี้นึง โอเคได้อยู่
ได้ มันไม่กระถึบหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยจังหวะเนี้ย
ดึงเลยดึงเลย
ดึง
8,200
โดนบ้าโดนใช่ป่ะ
โดน8,200
อ้าวว่าไงเลดฮูด ไปลุย
เอาไปดิ
เก็บ
เนาะ
ยังไม่มีใครตายในรอบนี้
เอาดิ
เฮ้ยอย่าพูด
ดีดีดี
อย่างแจ่ม
คำนี้
เล่นกันดีรอบนี้
อย่าพูดคำนี้
เอออย่าพูดมันออกมา
จะฟาดเอานะ
เออปากไม่ดีเราอะ
จะตบไข่เลยนะ
ตกเ
ตบไข่แตกเลย มีไข่กี่ก้อนตบให้หมด
จิ้มฟันจิ้มนะ
อันนี้อยู่ใต้ตัวมันอาจจะรอดใช่ป่าวะเห็นมอนเตอร์อยู่ใต้ตัว
อืม ไปตัวรอดท่าเนี้ย
โอ้โหกูยังไม่ได้ลง
แต่หลังจากนี้ไม่รอดละ
เออลืมไปมันมีแคมป์ข้างบนเปล่าวะ
ใช่
ไม่มีมีอยู่ข้างล่างที่เดียว
มีวาร์ปได้
เย้ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งขึ้นมากูเจอมันระเบิดใส่เลย
ซิกคูเลต ซิกคูเลต ดึงยังใกล้อยู่นะยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยัง
ยัง
ไม่ถึง
พยายามล่อให้อยู่
เออ เออถอยถอย
โอ้ยระเบิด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 
เอ้า
ว้าว กูจะไม่ขนาด
ไทยนี้เหี้ยท่านี้เหี้ยครับท่านี้เหี้ยครับ
กันอยู่
ห่วย
มันยังไม่หยุดนะมันยังไม่หยุดนะ
แม็กโพชั่นอย่างเดียว
เออพยายาม ประหยัดของ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
นี่สิมันมาทางนี้
ใช่พี่อยากให้มันไปทางอื่นบ้างเห็นปะ
นี่อยากให้มันมาทางเนี้ยมันล่ออยู่ ถ่ายมาแล้วเอาใครดึงดึงดิใครดึง
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงดึง
ดึงเลยดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงแล้ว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 
เออยอมให้มันโดนไถ
One and two แปะ โอเคแค่นี้แหละขอแค่นี้แหละ
ไปอีกด้านหนึ่ง
โอ้โห ฟันไม่
เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งรู้
ไอวอลเกอร์
เออตายแล้วนั่นไงลุกมาทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้
เอา <laughs> ไปแล้วคนหนึ่ง
อุตส่าห์ปล่อยจอยไว้เหี้ยอยู่ดีตัวละครลุกขึ้นมาโอ้ ทำไป
แต่มาเราปล่อยไปแต่ตัวละครเรารีบ โอ้ย ขึ้นหน้าผาแล้วกูไม่ตีแล้ว
ทำอย่างนี้เหรอแบบ ทำเหมือนท่าเตี้ยเนี่ย
ลุงมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นลุงเลย
บาเบียนอยู่ไหนเนี่ย
ไหนวะ เอาลิ้นอยู่ไหนวะ
ลุงมาทางขวาลุงมาอยู่ทางขวา
โอ้โหไปไกลเลยเวน
อ๋อนี่ไงลุงอยู่นี่
เห็นแล้ว
เอาไอ้เหี้ยแม่ง
เอาละ
อุกกาบาตตก
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยอู้
เกือบ <laughs> ไปบนตูด
ไอ้สัตว์อุกกาบาตตกใส่กู
โอตายมาตกลง
<laughs> ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ตาย
เมื่อกี้
ผมดูอยู่
ไอ้สัตว์
พี่กินเลือดสวนให้อ่ะโอ
อุกกาบาตตกใส่กูไอ้เวน
เห็นแล้ว เห็นแล้วเมื่อกี้พี่กินเลือดสวนให้ไม่รู้จะทันมาเลยไม่รู้ แต่เมื่อกี้โปรยทันอยู่ไม่ใช่โอโปรย
ทัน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 
ถ้ามึงวิ่งตรงกลางแบบมันจะโดนกระบาดเส้นใหญ่ จะมีการ ที่จะโดน ตุ้ม
เกือบแล้วเมื่อกี้
แปลว่าถ้าอันติของ Gogmazios ถ้ากินยานี่ไอ้นี่ทันอยู่ใช่ป่ะ
ถ้ากินยาทันอ่ะได้
หมายถึงเรื่องยา
ทำเมจเช็ค
ถ้าทำ damage ผ่าน
มึงอยู่เฉยๆดิไอ้สัตว์
เป็นยาต้าน
ถ้าทำ damage เช็คผ่านก็จบ
ต้องให้เพื่อนช่วยกินด้วยมั้งนะกินต้าน
อ่า
เห็นแล้วเห็นโอบอกไม่ทันพี่เตรียมหายารอแล้ว
โอ้โอโอ้โอ โอเค
ภา คนี้มันยังไม่มีนี่มันยังไม่มีไอ้ควันคิวไอ้ควันคิวกับควันล้างพิษอะที่เหมือนภาคเวอร์ ที่ภาคเวอร์มันจะมีควันไว้ปักไปเรื่อยๆ โคตรชอบเลย
โอ้โหเจอไปแล้ว
ปีกเหมือนเห็นปีกมี
แม่งทำ quest แล้วเก่ง
ทำย้อนกลับมา ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาแล้วถ้าลบ
เฮ้ยกูเอฟเอฟแล้ว
โอ้โหก่อน
โอ้โห โอ้ย โอ้ยแล้วกูซุดอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กูซุดอยู่
เลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้ง
เลือดแดงเลือดแดงเลือดแดง
แล้วบินละ
บางอย่างกำลังมา
โอ้ ไหว
มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย
กินยาให้เหรอ เร็วเลย
โอ้จุดอ่อนอยู่ที่ปีก เราเล่นเองก็ได้วะ
ผม มาอยู่ตรงปากแล้ว
ก็ได้ไม่เล่นโอ้ย
โอ้ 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 อย่ารีบลุกไอ้หนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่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 
ตรงนั้นไม่มีใครดึงเลย
เอ้ยดึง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 
เพราะมันดึงไม่ได้ ดึงแล้วดึงแล้ว
กูโดนอะไรอีกแล้วเนี่ย
เหลือห่าง ผมห่างลูกหนึ่งยังไม่แตก พยายามตี โอ้ โดน body block ไม่อยู่ตรงนี้
อ้าว
เอ้ย เอ้ยโอ้โหนั่นไงท่าเดิม
เฉียด โอ้สุดสุดเข่าสุดเข่าสุด
เพื่อนท่าเดิม
เข่าสุดเดี๋ยว
แบบเดิมเลยแบบเดิมเลย
สาดน้ำมันโอเคทันโอ้โห
แบบเดิม เออ
โอ้ยดีนะศาสตร์ดีนะ Life Powder ทัน
ใช้ได้ใช้ได้ เด้งเลือดเด้งต่อหน้าแล้วเมื่อกี้
เลือดเด้งต่อหน้า A life flash between my eye เลยทีเดียว
โอ้โหแค่พื้นสั่น
ที่หัวมีจุดอ่อนไงเด่นเด่นเลย
ยิงใส่มันหนักหนัก
แผลที่ค้าง แผลที่ค้าง ได้อยู่อะไรที่มันง้างได้จัดเลย
มันพุ่งมาสิ เข้าไปตีไม่ได้
เออ
อ้าว
ใช่
ตอบเยอะ
ขาด
เออตุ่มแตกแล้ว
ตุ่มแตก
ฟาเบียนแม่งวิ่งไปตีตุ่มแตกนี่ กูตีตั้งนานไม่แตก
เอาเฮ้ย
ว่า
เซ damage เซ damage
อันติอันติอันติ
ยิงหินใส่เอวใส่อกก็ได้
แม่งบินหนีไปตรงนู้น
ฟาเบีย
โอ้ยระเบิด
ฟาเบียลูกฟาเบีย
สวิ่งขวาสิลุง
ฟาเบียวิ่งขวา
วิ่งมารอลุงแล้วเนี่ย อยู่ไหนเราลุงกลางคือ
กลางแล้วกลางแล้วกลางแล้ว
เวงไอ้เหี้ยเวง เยอะ แต่กูรีเลือดเลยอะจังหวะนี้ เลือดสู้
เหมือนเพลงจะเปลี่ยนแล้วนะเสียง
กระเพก
กอมาคาร่าบอกเกม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เนี่ยตรงเนี้ย
เปลี่ยนนะครับ
ขา
จุดนี้แหละ
ขวาโอน่ะใต้หางขวาโอได้ไหม
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
จุดนี้แหละ จุดนี้แห่งความหาย มันจะมาพลาด
เอาเลยพี่เอาเลย
ถ้าเห็นนะนั่นเห็นพี่ไอ้นี่จัดเลยนะ
เลย เลย เลย
นี่ตรงหางนี่โดนเต็ม
โดนถอดเล็บถอดเล็บ
แต่ถ้าเห็นถ้าตีได้ก็ตีเลย
โอเค ตรงนี้ไม่ต้องรอใครแล้วก็ตีไปเลยครับ
ไม่ต้องรอแล้ว
เออตีไปเลยตีไปเลย เว้นแต่ดึงหินนะถามก่อน
ไอ้เหี้ย
อยู่ใต้ตัวใต้ตัวใต้ตัวเลย ตัวนั้นให้อยู่ใต้ตัว
โอ้ ต้องใต้ขนาดไหนเนี่ยคุณจะเป็นคนใต้แล้วเนี่ย
โอ้ย กลางตัวเลยอะ
เรามาบำพื้นี่
กลางตรง
นี่
คางตรงคาง มันตรงคางจุดอ่อน
เห็นละเห็นละเห็นแผลละ
ทำไม่ไหว ดึงไม่ถึง
ตรงไอ้ตรงคอยาก
ระเบิดเต็มตัวอยู่ เดี๋ยว
ดวงอาทิตย์เขาจะบอก
เอาเหี้ยยัง
ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เป็นจักรแ
ผ่านรักแร้อีก
เฮ้ยท่าเฮี้ยครับท่าเฮี้ยครับถอย
อะไรมี่
ก็ดวง
อย่าดึงควันรอบตัวเลย
จันทร์อะเป็น
ไม่ทันละตี
ไม่อยู่ตรงข้ามอะ
อาโตรับตี
หนึ่งปีมี่มันมีกี่วันที่พระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่พร้อมกันนะ
แล้วพอกูอัดเกมอยู่เวร
มีต้องพัน
มึงไม่ปิดไมค์วะ
ตาม
เฮ้ย เราจะดูซิเราจะตีตายตอนเที่ยงคืนพอดีป่ะ
โอ้โห ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ลงมา
4 5 4 7 แล้ว4
ตีสี่
7แล้ว
น่าจะตายก่อน
เสร็จแล้ว
เวลาเราไม่เท่า
เฮ้ยเพขึ้นแล้วเพขึ้นแล้ว
นานแล้ว
แค่คือจันทร์
อืม
มันโดนสิวะ
คนโชคดีคือแค่คือ โลลิโซโล
ครับ
เย้
อืม
ขึ้นแล้วทุกคน สู้ๆ
โอ้
ตาย
อ้าวตายก่อนด้วย
อย่าลืมหานะครับ
ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะทุกคน
ขอให้ปีหน้า
ไปก่อนวันสงกรานต์นะครับ
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี
ก็เหมือนเดิมแหละแค่ไม่ต้องสตรอเบอรี่
เอามาให้สุดกับ
นะครับ
เอามาชื่อถึงเธอคือคู่ยูมี่เนี่ยเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน
ขอให้ปีหน้ามี DLC ดีๆและมอนเยอะๆเข้ามานะครับ
สรุป
ออปติไมซ์ให้เสร็จก่อนเลยสัตว์อันดับแรกเลย
ใช่แล้ว แล้วก็ออปติไมซ์ให้มันดีๆ อย่าลืมห่างนะทุกคนอยู่ตรงนู้นนะอีกฝ้ากหนึ่งเลย
โอ้แลหัวได้หักเจ็บ
เอ้รอบนี้ไม่มีใครตายเลยนี่หว่าดีเว้ย
เออ ดีละ
แลกปีกแลกปีก
ได้ อีกแล้ว
ตีมอนฉลองปีใหม่นะฮะ
สวยงาม ปิดท้ายด้วยการ ปิ้ว
ในการ ยิงขึ้นไปสู่ฟ้า
ปิ้ว
แล้วก็ยิงหาเพื่อน
เรื่อง
Quest complete
ชาเลนจ์แล้วเนี่ย เอาดาบโล่ชนะ
เราใจ
โอ้ยเจมหายไปไหนหมดวะเจมไม่เห็นมีเลย
ได้แต่อาวุธอาเทียน เฮียได้อาเทียนเยอะใช่ไหม
ตีตุ่มแตกไง
โอ้โว้ย อะไร
เป็นออ
เนี่
กลางอะไร
โต้
ยบาร์แอคแท็กออฟเฟนซีฟการ์ดแล้วก็โฟกัสเนี่ยไม่ได้ใช้โทษที
กลาง
บัฟแอนด์ฮิล
Charge Master Attack Boost เอเค แต่ไปสร้อยห้าวะ
บัฟแอนด์ฮิล184 ครั้ง
ไม่ตายเลยเฮีย
ชุดไอเทม30ไอเทม
<laughs>
อีก10 นาที
สามใช้ไอเทมไป30รอบเลยเหรอวะ เฮียอะไรเนี่ย กดสแปมเขาเรียกว่าอะไรนะ ดาบใหญ่สาย support
ว่า